เฒ่า มาตำอันนี้ถาข่อยจักบาทแน่เนี่ย
หือตำรวจเขาบ่อยากเขาบ่กินดอกเขากินหมากบัวยิ้มดอก
วิ ข่อยสิไปปิดบักพริกใส่หม้อแม่
โอ้ยปิดโลดตำเดี๋ยวต้องปิดกันได้ดอกมันเป็นหยัง
วิ ตามซอยข่อยจักบาทแน่ข่อยสิไปปิดบักพริก
เอ้าเจ้าตำเดี๋ยวจังบ่ปิดกันได้ตัวเดียวนี่แม่
เจ้าสิบ่กินติข่อยถามเจ้าแน่
ก็จังว่าข่อยบ่อยากนี่ข่อยกินหมากบัวข่อยอิ่มแล้วเนี่ย เนื้อหยังของน้ำข่อยเจ้าอยากกินเจ้าก็ตำลงตัว
เจ้าบ่อยากอีหลีติ
บ่บ่กินดอก นี่ข่อยกินหมากบัวจนเบิดหลายอันแล้วข่อยอิ่มแล้วเด่น เลือสิไปหานอนตัว
เว้าอยู่นี่บ่อยากมันบ่
บัวบ่อยากกินเขาเลย
บ่อยากก็จะอยาก หอม
หอมแท้
<laughs> ปากไรใส่มึง ยามกูบอกเฮ็ดแนวกินมันบ่เฮ็ดซอยกูบัดนี้มึงก็หอมเด้อ หืม ปะโธ่ ปะเดี๋ยวมามึงบ่อยากเถอะฮะ ปะเดี๋ยวมึงคือว่าบ่อยาก หืม
หิวแล้วเนาะ บางหันมันท่านหิวเนาะ
ยามกูบอกว่า เฮ็ดแนวกินมึงคือบ่เฮ็ดซอยกูปะเดี๋ยวมึงคือว่าบ่อยาก หืมปะเดี๋ยวนั้นมึงคือสิว่าหิว
กินน้ำเนื้อบ่ได้ดื้อ
บ่ ห่วย
ขอกินน้ำในเปียง
หืม ครับก็เยอะน้ำ
นี่ฝนลิ้นบรรยากาศดีดีเลยไง มันเย็นเย็นไหม
เป็นหยังมัน
ฮะ โอ้ยเขาก็ว่าเขาอยากเฮ็ดการบ้านส่งการบ้านแล้วมื้อนี้มันบรรยากาศดีไหม อากาศเย็นช่วยช่วยดีดีไหม
อุ้ย
ถ้าห่มตุ่มสิบ่ไคอยู่ติข้อยว่า
อุ้ย เฒ่า จะว่าหยังของหั่น ข้อยบ่ได้ยินปานใด
ข้อยว่ามัน ข้อยว่ามันบรรยากาศดีมันเป็นตาส่งการบ้านข้อยซั้นดอก ผ้าห่มห่มดีๆคือสิอุ่นดีนะข้อยว่านะ
อุ้ย
อากาศเย็นๆจั่งซี้แหม
ติ
เออ ข้อยว่ามันสิไคอยู่เดะ
เฒ่า Wow. เฒ่า
แต่ว่าคันข้อยบ่ได้กินข้าวข้อยบ่มีแรงส่งดอก
เฒ่า มันหยังไก่ ลองชิมเบิ่ง <coughs> ไก่เตยน้ำแซ่บๆตำแจ่วพร้อมอื้อ
กินได้อยู่ติ เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยชิมมึง
ชิมเบิ่งเฒ่า แซ่บบ่
อืมแซ่บตัวนี้ไง
ตอนตับตอนไตเอายกให้เจ้าเลยดินเฒ่าเอากระดูกไปทาข่อยก็ได้
อืม
เฒ่ามีแต่ตอนแซ่บๆว้ายข่อยกินหยังมันก็ได้
เจ้าสิกินได้หรือเนาะ
ข่อยบ่หาแต่กินแนวอื่นดอกข่อยกินจำน้ำก็ได้เฒ่า ข่อยจำน้ำก่อน
กินนำกัน
เจ้ากินตอนใหญ่ๆ
เกี่ยวมันกันนะ
อืม
อืมแซ่บตัวนี้ไหม
แม่นบ่
นี่เข้ากันดีแท้
ตอนใหญ่ๆเจ้ากินเลยเฒ่าอื้อ อืมมีตับไตเต็บ อืมคือกันฮะ ปะนั่นน่ะ
อืม
เฒ่า <laughs> ไปจำน้ำก่อน <laughs> ขอจำแต่นั้นน่ะ ทุ่มตอนเจ้ากินไปเลยเด้อเฒ่า
อืมจับมันเจ้ากินจับมัน
อืมขอยบ่กินขอยบ่กินขอยบ่กิน
อืม
ขอยบ่ยาก ขอยจำน้ำกับจำเจียวก็ได้ <laughs> เจ้ากินเลยเด้อเฒ่า
ฮะมีหยังก่อจะว่าหยังก่อ
ป๊าด